สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน Happy New Year สวัสดีปีใหม่ปี 2566 นะคะ เห็นต้นคริสต์มาสมาเป็นสัญญาณบอกให้รู้ว่าปีใหม่ใกล้จะมาถึงแล้วนะคะ ปีใหม่เริ่มวันใหม่ไปเรื่อยๆนะคะ วันปีแล้วปีเล่านะคะพี่น้อง แล้วก็ทำให้ อายุเราเพิ่มขึ้นมาอีก1ปีนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เขาบอกว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขนะคะ พอเราเห็นต้นคริสต์มาสมาปุ๊บ ปีใหม่อีกไม่กี่วันมันก็จะถึงปีใหม่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ สวัสดีปีใหม่พี่ฟ้านะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้าพากินเที่ยวนะคะ มาอวยพรนะคะ ในปีใหม่นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามาชมช่องพี่ฟ้าพากินเที่ยวนะคะเจอแต่สิ่งที่ดีๆในชีวิตเข้ามา มีความสุขสันต์ มีความรักใคร่นะคะ มีความสงบสุขและความสามัคคีนะคะ นึกสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนา ขอให้มีพลังทุกวันและขอให้เป็นวันที่สดใสตลอดปีและก็ตลอดไปนะคะ ขอให้มั่งมีสีสุขร่ำรวยทรัพย์ร่ำรวยความสุขนะคะ ทุกท่านนะคะ แล้วก็เฮงเฮงรวยรวยปังปังทุกท่านนะคะ นึกทองก็ขอให้ได้ทองนะคะ นึกเงินก็ขอให้ได้เงินนะคะ ที่สำคัญขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนจ้า สำหรับวันนี้นะคะ เดินเรื่อยเปื่อยนะคะ ทักทายพี่น้องทุกคนนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ปี 2566 นะคะ ปีใหม่นี่ก็ขอให้โชคดีทุกคนเด้อค่ะเด้อนะคะ อันนี้พี่ฟ้ากำลังย่างนะคะย่างแบบ รำลึกตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยเนาะที่พี่ฟ้าเคยย่างไปเรียนหนังสือสมัยเมื่อ50ปีมาแล้วนะคะ พี่น้อง เป็นทงนานะคะ ปีที่แล้วนะคะ ปีที่แล้วคือปี 2565ที่ผ่านมาหยกๆนี่นะคะ บริเวณแห่งนี้น้ำท่วม น้ำบ่เคยท่วมดอกพี่น้อง แต่ปีที่แล้วนะท่วมหลายขนาดพี่น้อง ขอประทานอภัยเด้อใส่แมสพร้อม มื้อนี้มาทักทายปีใหม่นำสุคนนะคะ บ้านพี่ฟ้านะ จริงๆนะก็คือแนะนำตัวไปนำนะคะพี่น้อง บางคนอาจจะสงสัยว่าพี่ฟ้าเพิ่นอยู่ไสเนาะ จริงๆแล้วน่ะ พี่ฟ้าเป็นคนสุรินทร์โดยกำเนิดนะคะ โดยกำเนิดคือเกิดอยู่สถานที่บริเวณนี้ล่ะ <laughs> ในบริเวณหมู่บ้านนี้นะคะ นี่เป็นเพียงข้างๆทงนาเนาะ เป็นลูกชาวนานะคะ พี่น้อง เห็นบ่ เฮาเหลียวไปไสมันสิเป็นทงนาด้านหลังไปหมดนะคะ สมัยก่อนเคยย่างหม้องนี้ล่ะ เป็นทางเกวียนพี่น้อง มันเป็นทางเกวียน น้อยๆพากันย่างไต่คันแทนาไปโรงเรียน เนื่องจากว่าบ้านพี่ฟ้านะคะ เป็นหมู่บ้านที่ยังน้อยนะคะ แต่ตั้งสมัยก่อนมันบ่ค่อยเจริญนะ แต่สมัยนี้บ้านค่อยเจริญแล้วพี่น้องรถราดี อันนี้มาทักทายนะคะ สัพเพเหระไปเรื่อยๆนะคะ เดินเรื่อยๆ แล้วจะคุยให้พี่น้องฟังนำนะคะ อันนี้คือบ้านเกิดของพี่ฟ้า อยู่อำเภอชุมพลบุรีนะคะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ ตั้งแต่สมัยพุ้นละพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยมาทักทายปราศรัยนำนะคะ เดี๋ยวนี้บ้านเฮานี่เจริญหลายพี่น้อง แล้วก็พี่ฟ้าก็เลย หลังจากนั้นก็คือ ปัจจุบันนี้ก็คืออยู่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ลางคนก็สิสงสัยว่า อ้าว พี่ฟ้าลาวเป็นหยังคือจั่งลาวไปอยู่เป็นคนเชียงใหม่ ลาวคือเว้าภาษาอีสานบ้านเฮานะคะ คือภาษาอีสานบ้านเฮานี่เป็นภาษาที่เฮาบ่ลืมนะคะ พี่น้อง ไปไสก็ต้องเว้านะคะ ไปอยู่เมืองนอกเมืองนาไสก็พากันเว้าภาษาอีสานบ้านเฮานะคะ มันเป็นภาษาที่เว้าง่ายจั่งซี้เนาะ ติดตัวมาตลอดจั่งซี้นะ ปัจจุบันนี้ก็คือมีครอบครัวอยู่จังหวัดเชียงใหม่เนาะพี่น้อง สำหรับพี่ฟ้านะ เข้ามาเฮ็ด YouTube นะคะ ด้วยใจรักพี่น้อง บ่ได้คิดแบบว่ามันจะต้องแบบเลิศหรูอิหยังหลายนะคะ แบบด้วยใจรักทำเป็นสตอรี่ของเฮาไปเรื่อยๆนะคะพี่น้อง แต่ก็ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่พี่ๆน้องๆนะคะ ที่ให้กำลังใจกันตลอดมานะคะ ตั้งแต่เริ่มเข้ามาเป็นอนุบาลใหม่ๆนะคะ พี่น้อง มันก็เป็น เฮาก็คิดว่ามันเป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาแวะเวียนเยี่ยมยามกันถามข่าวนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ท่านผู้ชมทั่วโลกทุกท่านบ่ว่ามุมใดนะคะ ก็มาให้กำลังใจนะคะ ก็ขอขอบคุณหลายๆอีกเช่นกันนะคะ เพิ่นบอกว่าเริ่มต้นปีใหม่นะคะให้ตั้งเป้าหมายว่าเราสิเฮ็ดอิหยังนะคะ เฮ็ดอิหยังคือตั้งเป้าหมายให้มันใหญ่ๆไว้ว่าซั่นแล้วเราสิได้แบบพยายามไปให้มันถึงที่สุดนะคะแล้วก็คิดว่าสิ่งที่บ่ดีในปีที่แล้วนะที่เราเฮ็ดมาส่วนมากนะคะมันก็เป็นเรื่องที่แบบ ผ่านมาแล้วนะคะเราคิดว่าเราสิตั้งต้นใหม่นะคะแล้วก็พยายามที่ ปฏิวัติตัวเองใหม่นะคะให้มันดีขึ้นกว่าเก่าเนาะ เป็นการที่แบบว่าเราบังคับ เจ้าของเฮ็ดไปนำนะคะพี่น้องและที่สำคัญอีกเรื่องนึงคือเรื่องสุขภาพถ้าเราอายุหลายขึ้นแล้วปุ๊บสิ่งที่เราต้องปรับเปลี่ยนก็คือเรื่องของสุขภาพนะคะ เรื่องของสุขภาพนี่คือสำคัญนะคะถ้าเราสุขภาพบ่ดีนะคะ เราก็มีความรู้สึกว่า มันเฮ็ดอิหยังมันก็สิบ่ดีนะพี่น้องนะคะเพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่พี่ฟ้าเป็น คนที่บ่ค่อยดื่มน้ำพี่น้องเพราะฉะนั้น พี่ฟ้าสิพยายามเฮ็ดตัวเองให้มันดื่มน้ำเพื่อว่าทุกมื้อนี้มันเราก็มีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาหลายๆแล้วก็การดื่มน้ำเพิ่นบอกว่าในร่างกายเราอะมันมีน้ำอยู่ เกือบ 70% นะคะแต่พี่ฟ้ากินน้ำน้อยน้อยพี่น้อง แล้วก็ ปัสสาวะบ่อยนะคะเพราะฉะนั้นโรคเบาหวานมันก็เยี่ยมเยียนแล้วก็ถามหานะคะก็เลยตั้งเป้าเอาไว้ว่าต่อไปนี้นะจะพยายาม ให้เจ้าของนี่ออกกำลังกายนะคะออกกำลังกายดื่มน้ำเยอะๆเพื่อสุขภาพของเราในวันข้างหน้านะคะเพราะปีที่แล้วรู้สึกว่าขี้เกียจหลายพี่น้อง ขี้คร้านนะขี้คร้านแล้วก็ เวลา วันเวลามันผ่านไปเนาะ มันผ่านไปผ่านไปนะอายุเราก็หลายขึ้นนะคะแล้วเรา ก็สิมาเสียดายเมื่อหลังว่าเราบ่ได้เฮ็ดอิหยังบ่ได้เฮ็ดสิ่งที่เราต้องการนะคะเพราะฉะนั้นก็เลย เรื่องสุขภาพนะคะพี่ฟ้าคิดว่ามันสำคัญมากๆเลยก่อนที่เราสิไปเฮ็ดอย่างอื่นนี่สุขภาพเราต้องดีนะคะเราต้องพร้อมนะคะเพราะฉะนั้นฝากกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะบ่ว่าเราสิเป็นคนที่ว่าอายุน้อยหรืออายุหลายนะถ้าเราอายุน้อยเราก็มีโอกาสที่แบบหลายกว่าผู้อื่นนะคะที่แบบว่าสามารถที่จะ เฮ็ดสุขภาพให้เจ้าของมีพลังตลอดเวลานะคะพี่น้องเรื่องสุขภาพสำคัญนะคะ มาถึงตอนนี้เพิ่งจะรู้ว่าสุขภาพสำคัญที่สุดนะคะเขาบอกว่า เงินทองนอกกาย <laughs> บ่ตายก็หาได้นะคะพี่น้องเพราะฉะนั้นเรื่องสุขภาพนี่มีเงินเท่าไหร่เราก็ซื้อไม่ได้เพราะฉะนั้นฝากทุกๆคนดูแลสุขภาพเด้อค่ะเด้อ ทุกมื้อนี้นะคะถนนเส้นนี้ก็เป็นทางเชื่อมระหว่างหมู่บ้านนะคะ มีรถเคอรี่รถหยัง รถที่ส่งของเขาก็เดินเป็นทางลัดไปอีก หมู่บ้านโพห้วยนะคะ สะดวกสบายค่ะทุกมื้อแต่สมัยตะกี้ณสถานที่ตรงนี้เนาะมันเป็นทางเกวียนเนาะพี่น้อง ทางที่เขาย่างไปโรงเรียนสมัยก่อน มีความรู้สึกว่า ดีใจเนาะค่ะ ที่บ้านเมืองเขาเจริญขึ้นปานนี้ก็ลูกหลานเพิ่นก็ได้ใช้ถนนหนทางอย่างดี ภาษาเหนือเพิ่นว่าเกิดมาจับว่าซั่น จับในที่นี้ก็คือว่า แบบ โชคดีนะคะโชคดีสำหรับเด็กรุ่นนี้นะคะที่มีเป็นยุคเครื่องมือ ยุคเทคโนโลยีอย่างดีเนาะ สมัยเฮาตะกี้ก็ บ่มีหยังจักอย่างเนาะพี่น้องแต่เฮาก็มีความสุขนะคะมีความสุขที่แบบว่าเห็นบ้านเมืองมันเจริญขึ้นให้ลูกหลาน ที่เขาเกิดมาทีหลังมีโอกาสได้เรียนนะคะ มีอาหารกลางวันกินเนาะพี่น้อง สมัยเฮานี่บ่มีอาหารกลางวันนะคะไปโรงเรียนตามภาษาชาวบ้านนะคะ เมื่อ30ปีที่แล้วนะคะพี่น้อง ถนนเส้นนี้เนาะค่ะมันเป็นถนนที่พี่ฟ้า ย่างไปโรงเรียนนะคะประมาณเกือบ2 กิโลเมตรนะคะที่เดินไปโรงเรียน มันสิเป็นถนนที่ เชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านโพห้วยนะคะโรงเรียนบ้านโพห้วยที่ไปพี่ฟ้าไปเรียนหนังสือ นะคะเชื่อมต่อกัน ระหว่างที่บ้านพูนบ้านพี่ฟ้านะคะบ้านหัวงัว หมู่บ้านพี่ฟ้ามันเป็นหมู่บ้านน้อยเนาะพี่น้อง
ท้ายสุดนี้นะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกช่อง ขอบคุณเพื่อนๆทั่วโลกนะคะ ที่เข้ามาแวะเวียนเยี่ยมชมนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่างกายสมบูรณ์ เฮงเฮงรวยรวยปังปังกับ Happy New Year นะคะ ปี 2023 นะคะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ 2566 นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ จงโชคดีนะคะ มีความสุขทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ฟ้าด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่จ้า